ภาพนี้ลงกดให้อ่ะ
มันก็เปียกแล้วเนาะ
อ้ายพี่ดูนะบอกก็ได้ พี่ดูนะถือทำให้หนูก่อน
ก็ถ่ายอยู่ดิ
เอากระทายเพิ่น
โอเมนไทยวิดีโอ
เออเร็วๆกะแลนที่หลักกับวิดีโอแล้วเพิ่น
ทำวิดีโอแล้ว ก็พ่อเป็นอยู่ได้
เออ <laughs> เอารถติดบ่จ้า เอาสิขึ้นจังไดสั่น
พี่น้องมาเบิ้งมันสิปีนขึ้นไป
ล่อรถ
เร็วๆ โอ้ยเมืองเมือง <laughs> เอารถหนูดึงบ่จ้า
มันบ่ไหวดอก
ได้ขึ้นไปได้ดิ
เร็วๆโทรศัพท์เปียก <laughs> มาดูนะคะ เจเปิ้ลสายฮานะคะ กำลังจะปีนกองฟางค่ะ
มันเอาครับ ว่าง
เอารถหนูดึงมาจ้า
มันบ่ไหวดอก
ลองบอบอมันเอาใส่หมองนี่ได้นี่นี่ มันสิมีหมองดึงกันอยู่ มีรถมีรถดึงบ่จ้า
รถไถ ยังสิออกมา
อ๋อนี่นะคะ
พี่ดูนะ
รถพี่เขาติดนะคะ เนี่ยค่ะ รถพี่
โอ๊ย
รถพี่เขาติด
โอ๊ย
ลงตรงนี้ค่ะมันเอาขึ้นไม่ได้
เหนื่อย
เนี่ยค่ะ มาลงมาฝนตกเดี๋ยวไม่สบาย เฮ้ย ลงมา
เออ เออ
เปียกไหม
ฮะ
เปียกไหม
ไม่เปียกใช่ไหม
ไม่เอา
เอา
เร็วๆลงมาฝนตก
เอากระทายแล้วสวยคืนเมื่อไหร่ดิ
ก็ถ่ายแล้วนี่
หายเหรอ
เออเร็วๆเอาก็พากเอาตีล่ะ
กับผ้ามันมวนได้ไหมล่ะ
เอาโทษ <laughs> ย้อนโทรศัพท์ไปให้
พี่น้อง มาเบิงกองเฟืองพี่น้อง ปีนขึ้นมาทั้งกองเฟืองนุ่มนุ่มพี่น้อง
จะเป็นดื้อเนาะจักผู้ใดดื้อดื้อทั้งสองคน
ตั้งขาไว้แล้ว
โอ้ย มันสิลม มันสิลมของเพิ่น มันสิลม ไว้ จะเป็นดื้อ ลงมา
เบิ่งตีลังกาก่อน
โอ้ยดื้อใดดื้อดีจักลูกผู้ใดบุนี่ โอ้เอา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  ฝนก็ตกอยากเล่นก็อยากเล่นโอ้ย เอาเอาเอา โอ้ย ลงมาฝนตกแห้งแล้วลงมาเร็ว
พี่น้องม้วนม้วน
ๆค่ะ อืม
ฝนกระลุด
พ่อใหญ่ชาติมาเอาเมียเจ้าลงเด้อเมียเจ้าบ่ยอมลงนี่ มาเด้อจ้า
โอ้
โทรศัพท์เปียกแล้ว
พี่น้อง
โอ้ยเนาะ ผู้ใดเนาะสิมาถีบเพิ่นลงให้ซอยแน่นี่ จะเป็นดื้อได้ดื้อดี
มาบัดนี้ มา คือหน้าเจ้าขึ้นไปได้บัดนี้
บ่บ่ขึ้นถ่ายรูปซื่อ
ไปเร็ว พี่น้อง โอ้ยเมื่อย เมื่อยพี่น้องม้วนม้วนพี่น้อง ไปกระโดดทั้งกองเฟือง ไปแม่ขึ้นไปแม่
บ่ถ่ายรูปซื่อๆอะ
มาไป
เอากล่องวางก่อนบ่
เอาเจ้าได้ไปโลด มาเด้อพี่น้องม้วนม้วน โอ้ย อ่ะ ปาดเพิ่นเอกท่าเพิ่นมา อ่า พวด ว่ามันหง
ของอยู่ในกล่องฟาง
หงเด้อพี่น้อง ถ่ายตีภูเขาเนาะ พี่น้องเนี่ย อืม หนึ่งสองสามแชะ หนึ่งสองสามแชะ พี่น้องมึงเนี่ย อ่า สวัสดีค่ะพี่น้องฝากช่องเจเปิ้ลสายห้านี่เด้อค่ะ มามวนมาซื้อน้ำกันค่ะ สวัสดีค่ะ